ได้อยู่ครับสามสี่ตัว ช่อนครับ ตัวเบ็ดราคาแพงนะครับกัดวัดปุ๊บนะฮะที่วัดไม่อยู่ เพราะว่ามันฝั่ง body ครับเนาะเป็นเหมือนกันนะครับจะถูกกับแพงผมว่าคุณภาพไม่ต่างนะครับ
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made of all that we find. Test the waters, oh, it's hot. I think we're getting close. Through the waves, I want to be.
ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่านะครับ วัดผิดสามสี่ทีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า กัดปุ๊บวัดติดปั๊บมันก็ไม่ใช่นะครับเบ็ดราคาแพงนะครับผมก็ สังเกตแล้วมันก็ยังเหมือนเหมือนกันนะ นะครับ อาจจะวัสดุดีหรือเปล่านะครับถึงได้ตัวเบ็ดราคาแพงนะครับ อ่าเนี่ยผมเทสแล้วนะครับในกล้องน่าจะเห็นอยู่แล้วผมตีไปหลายไม้นะครับมันกัดอยู่หลายไม้แล้วก็วัดไม่โดนเหมือนกัน นะครับมีโอกาสวัดติดวัดผิดวัดถูกมันเหมือนกันนะครับผมก็เลย คิดว่า ถ้าเกิดว่าตัวเบ็ดมันราคาไม่แรงเกินไปอย่างเงี้ยครับมันทำให้ นักตกปลาจับต้องได้ราคามัน เบาลงมาหน่อยนะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็เลย คิดว่านะครับ มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นะฮะใช้ body ตัวเดิมเปลี่ยนตัวเบ็ดนะครับมันก็ได้ปลาช่อนเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้จะอคติอะไรนะครับแต่ว่า เนาะ ไม่รู้จะแพงไปทำไม ฝากผลงานด้วยแล้วกันครับผมยางลูกเทพ สีเลมอน อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับกับผลงาน เป็นยางลูกเทพครับ สีเหลือง ดันโลครับดันโล ฝากผลงานด้วยครับผม ตัวเบ็ดราคาแพงนะครับ อืม กัด วัด ปุ๊บ นะฮะที่วัดไม่อยู่ เพราะว่ามันฝั่ง body ครับ เนาะ เป็นเหมือนกันนะครับจะถูกกับแพงผมว่า คุณภาพไม่ต่างนะครับ ต่อได้แล้วกันนะครับ สายดีด้วยเมื่อกี้นี้ ไปดูต่อ
โอ้ตั้งกล้องไว้เลยตกปลานี่นี่ เออลองถ่ายหน้ามีตัวติดเนี่ย ได้ไหม
ได้อยู่ครับสามสี่ตัว
เออปลาช่อน
ช่อนครับ
เออ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
เป็นโลอีกแล้วครับ ไซโล อืม นี่ครับ ได้ไซส์ตึงมือฮะดันโล เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับตีริมริมตลิ่งนะครับคลอง ที่เขาลอกนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับหยดยางลูกเทพ สีเหลืองอยู่ในคอ ขอบคุณครับ
Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
หนึ่งแต้มครับ แต้มเล็กๆนะครับหยดยางลูกเทพสีเหลืองนะครับ จะค่ำแล้วไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับเดี๋ยวหมดเวลากลับบ้านแล้วนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับหยดยางลูกเทพ ขอบคุณครับ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
โอเคครับผมหมดแสงแล้วนะครับไม่มีแสงถ่ายต่อแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันละครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้ารู้ตัวว่าอ่อนหัดไปเปิดคู่มือและปฏิบัติถ้าใจไม่จริงก็อย่ามาขัดหัดดูเลยไม่รู้จริงๆว่าอ่อนหัดไปเปิดคู่มือและปฏิบัติอย่ามัวแต่คุยอย่ามัวแต่ขัดหัดดูเลยถ้ารู้ตัวว่าอ่อนหัดไปเปิดคู่มือและปฏิบัติถ้าใจไม่จริงก็อย่ามาขัดหัดดูเลยไม่รู้จริงๆว่าอ่อนหัดไปเปิดคู่มือและปฏิบัติอย่ามัวแต่คุยอย่ามัวแต่ขัดหัดดูเลย อย่าท้าถ้าใจไม่แกร่ง อย่าเจ๊งไม่ต้องลวดลาย